ฟร้องศุภกิจน้ำตาร่วงกลางรายการสด วอนเอ้ชุติมาขอรถคืน โต้กลับไม่ได้สวมเขาไม่ได้เกาะกิน กำลังเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนจับตามองค่ะสำหรับกรณีของฟร้องศุภกิจอดีตแฟนหนุ่มของเอ้ชุติมา หลังฝ่ายชายเข้าร้องเรียนต่อเพจสายไหมต้องรอด ระบุว่าตอนนี้เดือดร้อนอย่างหนักและวอนขอความเป็นธรรม เพราะกำลังจะถูกฟ้อง เนื่องจากฝ่ายหญิงไม่ยอมผ่อนบ้านและรถตามสัญญา จนถูกยึดเสียเครดิตธนาคาร กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตที่ต่างฝ่ายต่างงัดหลักฐานมาตีแผ่กันค่ะ ล่าสุดทางฝั่งของหนุ่มฟร้องศุภกิจก็ได้ออกมาเปิดใจอีกครั้งผ่านรายการสดคุยทะลุดราม่าทางช่อง Workpoint โดยเขาได้เปิดเผยว่าตอนนี้เสียหายอย่างหนักตอนเลิกกับเอ้ชุติมาช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ตัวเองเป็นฝ่ายโดนทิ้ง ก่อนหน้านั้นได้ทำการออกรถและบ้าน โดยได้ทำหนังสือตกลงกันว่าทางฝ่ายของเอจะรับผิดชอบผ่อนชำระบ้านและรถต่อทุกงวด โดยบ้าน 4,200,000 บาท ผ่อนเดือนละ 25,000 และยอมให้กุญแจให้เอเอาไปใช้ ซึ่งเอก็รับปากจะผ่อนทั้งบ้านและรถทุกเดือน แต่ต่อมาตนเองกลับพบว่าเอผ่อนเพียงแค่งวดเดียว แล้วไม่ได้ผ่อนอีก 3 งวด บ้านถูกยึดไป ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ยืนยันว่าเอนำรถไปซ่อน เพราะถามคนสนิทแล้วฝ่ายนั้นก็บอกว่าให้ไปตามหาเอาเอง ก็เลยได้ไปโรงพักเพื่อแจ้งความว่ารถหาย ลงบันทึกประจำวันไว้เมื่อเดือนที่แล้ว ต่อมาจึงได้ไปแจ้งความดำเนินคดีข้อหายักยอก นอกจากนี้ค่ะหนุ่มฟร้องก็ยังได้เปิดเผยเหตุผลว่าตอนนี้ทนไม่ไหวแล้ว เพราะไม่ยอมคืนสักที ซึ่งผมก็จะเอารถไปคืนไฟแนนซ์แต่พี่เอก็ไม่ยอม เลยร้องเรียนไปที่เพจสายไหมต้องรอด ตอนนี้ไม่ขออะไรแล้ว ขอแค่ได้รถคืนเท่านั้น ส่วนกระแสที่หลายคนรุมด่าว่าไปเกาะเอชุติมา ทางหนุ่มฟร้องก็ได้ยืนยันว่าไม่ได้เกาะ เพราะบ้านผมก็มีฐานะ มีบ้านมีรถ แต่ที่ออกรถก็ต้องใช้ชื่อฟร้อง เพราะเอมีเรื่องธุรกรรมทางการเงินที่ไม่สามารถกู้ได้ เลยใช้ชื่อฟร้อง ส่วนประเด็นเรื่องสวมเขา ผมก็ต้องหาแฟนใหม่ เพราะเขาก็ไม่เอาแล้ว เราไม่ได้สวมเขาเลยนะ ก่อนจะเลิกผมไม่มีใครเลย แต่อยู่ดีๆ พี่เอก็ทิ้งผมออกจากบ้านไปกับลูกบุญธรรม2 คน ผมเลยตัดสินใจว่าถ้างั้นต่างคนต่างไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ